ณ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดปัตตานี คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปัตตานี ได้ร่วมอนุโมทนากับกิจวัตรพระธรรมยาตรา เพื่อน้อมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในโครงการธรรมยาตราปีที่ สิบ ออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ด้วยการร่วมพิธีถวายการต้อนรับคณะพระธรรมยาตราออนไลน์ผ่านทางระบบซูม โดยได้รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน น้อมใจไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่ หก เพื่อตรึกระลึกนึกถึงสถานที่ค้นคว้า และเผยแผ่วิชาธรรมกาย จนกระทั่งมรณภาพ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารโดยช่วงระหว่างธรรมยาตราค่ะ สาธุชนได้พนมมือ และกล่าวคำสาธุการตลอดเส้นทางที่พุทธบุตรธรรมยาตรา ผ่านทางระบบซูม เสมือนร่วมพิธีกรรมณวัดพระธรรมกายค่ะ โดยมีพระธรรมยาตราที่อบรม ณ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดปัตตานี มาเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งกิจกรรมเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาให้แก่พุทธศาสนิกชนและเป็นการประกาศยกย่องพระพุทธศาสนาให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกค่ะ